โอเคนะครับผมนะก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับกันมาในเกมของ Dragonball Z Dokkanbattle อีกแล้วนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยจะมาทำการโชว์ตัวละครของ เบจิต้า GT นะครับเบจิต้าจากภาค GT นั่นเองนะครับเบจิต้าลิงยักษ์พลังลิงยักษ์และเป็นตัวฟรีนะครับที่มีมาตั้งแต่วันก่อนหน้านี้แล้วไม่ถึงสัปดาห์นะครับเป็นตัวละครตัวฟรีตัวใหม่ของเกมของเราเซิร์ฟ GB นะครับนะก็จะมาทำการโชว์กันในคลิปนี้ นะครับส่วนคลิปตัวละครอย่าง 6 ปี UI เนี่ยเดี๋ยวผมขอเวลาฟาร์มก่อนแล้วกันของเซิร์ฟ Japan นะแล้วก็พวกตัวฟรีตัวอื่นๆอย่างเช่นคุรินอะไรเงี้ยที่ต้องทำไว้เล่น EZA Freezer เนี่ยเดี๋ยวค่อยตามมาทีหลังเพราะว่า รู้สึกว่าคลิปเนี่ยคือจะมีคลิปเยอะมากๆทั้งเซิร์ฟ GB ทั้งเซิร์ฟ Japan ผมเป็นทั้ง2เซิร์ฟเลยตอนนี้คือแบบต้องทำทั้ง2เซิร์ฟอะ <laughs> แม่งเยอะจริงเดี๋ยวมี EZA บารักหน้ากากมาอีกค่อยว่ากันทีหลังนะครับก็วันนี้จะมาเล่นเจ้านี่ก่อนเจ้าตัวฟรีของเบจิต้าลิงยักษ์ GT ก่อนตรงนี้ ก็เป็นด่านฟาร์มจากด่าน Story Event นะครับใช้ทีมของ Shadow Dragon Saga เนี่ยจะได้โบนัส drop เพิ่มขึ้นตรงนี้นะครับมา แล้วเปิดมาไม่เจอนะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวขอเช็คก่อนแล้วกันนะครับขอ recap ตัวละครของเบจิต้าก่อนว่ามันเป็นยังไงบ้างมัน passive อะไรยังไงเผื่อใครไม่รู้จะแปลให้เลยตรงนี้นะครับผู้นำนะครับนำให้กับ cat ของใจแอนไม่ใช่ใจแอนขออภัยพูดผิด cat ของ Great Ape Power นะครับ cat ของพลังลิงยักษ์นั่นเองก็เป็น cat ใหม่ของโกเจต้า4ไม่ใช่ cat ใหม่พูดผิดมันคือ cat ที่แบบว่า เป็น cat ของโกเจต้า4อ่ะผู้นำของโกเจต้า4แหละพลังลิงยักษ์พวกเนี่ยจะให้ดูนะพวกร่าง4อะไรเงี้ยพวกโกคูเด็กที่เป็นพลังของลิงยักษ์อยู่ในตัวตอนใช้พลังลิงยักษ์ในตัวนะโบลี่ก็นับเหมือนกันเพราะโบลี่มันนับพลังลิงยักษ์ในตัวไงมันจะเหมือนไซยะ4แต่ว่าไม่ใช่นะครับเป็นแนวของสายของทางภาคซูเปอร์แทนนะมันก็คือแบบ มันจะคล้ายกับของโบลี่นะมันจะเหมือนกับซูเปอร์ไซยะ4แต่เป็นภาคซูเปอร์แทนอะตรงเนี้ยนะเรียกว่างั้นดีกว่า <laughs> โบลี่นับนะครับทาเลสก็นับเพราะเป็นร่างลิงยักษ์ตัวนี้อันนี้นับ ถ้าเป็นทาเลสร่างธรรมดาไม่นับนะครับแล้วก็โกคูเด็กก็นับเพราะว่าใช้ท่าตรงท่าหมัดเนี่ยเป็นรูปลิงยักษ์ขึ้นมาด้านหลังไงก็นับเหมือนกันไม่รู้ว่าเกี่ยวหาอะไรแต่ก็นับนะครับแล้วก็พวกร่างสี่ทั้งหลายแหล่นะครับร่างสี่นะครับเบบี้นะครับ อะไรอย่างงี้นะร่างสี่ร่างอะไรมาหมดเลยตรงนี้นะครับก็เป็น cat ที่เอาใจซุปเปอร์ไซย่า4นะใครชอบไซย่า4นี่คือต้องมีตัวละครของโกเกต้า4มานำให้กับ cat นี้นะฮะซึ่งผมก็ชอบร่าง4มากแต่ว่าไม่ได้โกเกต้า4แต่ไม่แน่นะยังไม่หมดหวังเพราะว่าผมเนี่ยจะมาทำการเปิดกาชาเพิ่มอีกหลังจากมีเพชรพอในการเปิดดับบันตินะฮะ นั่นแหละ นะซึ่งก็มาเดี๋ยวดู skill ก่อนแล้วกันนะครับ เริ่มจากเอฟเฟกต์ไม้ตายนะครับเอฟเฟกต์ไม้ตายเนี่ยจะกลายเป็นการโจมตีแบบ Supreme Damage นะครับแล้วก็ Raising ATK 1 turn ก็คือเพิ่ม ATK แบบ1 turn ตรงนี้คือน่าจะเพิ่มแบบ 30% นะครับตีเสร็จก็ตีแรงขึ้นไปอีกตรงนี้นะครับแล้วก็ lower defense ได้ด้วยนะก็ตัวเองได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นแล้วก็ศัตรูนี่ลด defense ลงไปอีกถือว่าดีนะครับก็ เวลาติดเบิ้ลเนี่ยถือว่าเจ๋งจะได้ตีแรงขึ้นไปอีกรอบที่2นะครับก็แนะนำให้อัพเบิ้ลนำก็จะดีเหมือนกันแต่นี้คือแล้วแต่คนน่ะ คีก็ได้เบิ้ลก็ดีเดี๋ยวว่าของเรื่อง passive กันแล้วกันเดี๋ยวค่อยว่าของเรื่องการอัพเส้นทางนะครับ passive นะฮะ passive เนี่ยมันจะเป็นการ buff ATK Defense ตั้งต้นมาให้ 80% นะครับแล้วก็พร้อมกับมี buff ATK Defense เพิ่มอีก 80% นะครับถ้าหากว่ามีตัวละครประเภทของ Gate F Power อยู่ในการโจมตีด้วยเนี่ยจะเป็นการ buff เพิ่ม 80% ATK Defense ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะสามารถเปลี่ยนร่างเป็นร่างลิงยักษ์ได้ก็คือร่างลิงยักษ์เบต้าด้านหลังเห็นไหม background ด้านหลังเนี่ยเป็นรูปลิงยักษ์นะ สามารถเปลี่ยนร่างเป็นร่างลิงยักษ์ได้ก็ต่อเมื่อผ่านไป4 turn แล้วก็มีเลือดต่ำกว่า 50% หรือว่าเท่ากับนะครับจะสามารถเปลี่ยนร่างเป็นลิงยักษ์ได้ก็คือต้องมีเลือดต่ำแล้วก็ ผ่านไป4 turn ด้วยนะครับ4 turn เท่ากับหรือว่าขึ้นไปนะครับนี้ <laughs> Passive skill ชื่อว่าบูมาไอเดียครับไอเดียของบูมานะฮะรู้สึกว่าจะเป็นตอนภาค GT ที่แบบว่าใช้เครื่องยิงพลัง boost อะไรสักอย่างนึงเนี่ยนะยิงเป็นพลัง boost ขึ้นพลังกลายเป็นลิงยักษ์อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะผมเคยดูมันผ่านอยู่แต่ว่าผมไม่ค่อยได้ดูภาค GT มากนะไม่ได้เจาะลึกไม่ได้เจาะลึกเรื่องราวอะไรอย่างนั้นมากเท่าไหร่ นะครับแต่ก็อยากกลับไปดูนะรู้สึกว่าอยากกลับไปดูภาค GT มากเลยอะ เพราะว่าช่วงนี้นี่คือ ในแอป 2ID นี่คือมีให้ดูอยู่นะเป็น Dragonball GT ภาคไทย นะครับ แต่จริงอยากดูแบบซับมากกว่ามันหายากแบบซับอะ แบบเป็นซับไทยแต่ว่าเสียงญี่ปุ่นเสียงอังกฤษนี่คือก็หายากนะผมว่าหายากมาก นะถ้าใครมีก็แนะนำให้ได้นะตรงนี้ นะโอเคมาเข้าเรื่องนะครับเบจิต้าโผล่มาแล้ว เบจิต้าเอาละซึ่งบอกไว้ก่อนว่าลิงก์ผมไม่ได้อัพลิงก์มากมายนะครับไปอัพมาก็ระดับหนึ่งแค่เวล3เวล4นะครับถือว่าผมก็พยายามไปอัพมาแหละตรงนี้ ถ้าเกิดไม่ได้กะมาทำคลิปโชว์ก็ผมก็ไม่ได้อัพตรงนี้นะไม่ได้อัพเลยนะฮะ โอเคครับมา defense เท่าไหร่กันเอ่ยตรงนี้ defense อยู่ที่ 53,000 นะครับ น่ะน้อยมันน้อยเพราะว่าผมไม่ได้มีตัวละครประเภทของแคทพลังลิงยักษ์อยู่ในการโจมตีด้วยไงมันเลยมี buff มาน้อยกว่าปกตินะครับจะมี buff แค่ buff เดียวคือ buff 80% ตั้งต้นแค่ buff เดียวตรงนี้ นะครับแต่ก็มา support 1ตัวแล้วก็ passive ไม่ได้เต็มที่นะครับ ต้องคู่กับพวกอะไรอย่างเงี้ย คู่กับพวกอะไรนะเบต้า4อะไรอย่างงี้แล้วก็โทระนะครับจะดีสุดแล้ว นะโทระนี่คือลิงก์ดีด้วย damage 800,000 นะ ผมว่าได้อยู่นะ double ด้วย โอเค ถ้าเกิดเมื่อกี้คือมีแคทประเภทของพลังลิงยักษ์อยู่ใน turn ด้วยนี่ก็คือน่าจะตีขึ้นประมาณหลักล้านต้นน่ะ1.2 ล้านถึงไหมผมว่าถึงนะ และโทระเปลี่ยนร่างทำไมไม่รู้เหมือนกันปล่อยไป นะครับตรงนี้คือ เรื่องของการอัพเส้นทางให้กับเบจิต้า GT ตัวนี้นะ ผมว่าไปทางคิก็ได้นะตรงนี้ เพราะว่าตัวละครมันก็แบบ มันเน้นเล่นในด่านอีเวนต์แบบอย่างนี้มากกว่าเนาะด่านยาวๆไม่น่าจะ work เท่าไหร่ผมว่านะเอาไปแบบ เอาเป็นตัวละครแบบเป็นทางเลือกให้กับผู้เล่นสายฟรีอ่ะ เป็นตัวละครจิ๊กซอว์ต่อทีมพวกแคทของGet F Power ได้เพราะว่าแคทนี้คือตัวละครบางตัวก็แบบว่ามันมีน้อยไง มันต้องเป็นตัวละครจากกาชาอะไรอย่างงี้มากกว่ารู้สึกนะแล้วก็แคทนั้นด้วยนะครับแคทภาคมังกรเงาดำด้วยมังกรเงาดำShadow Dragon Saga นั่นแหละ แคทนั้นก็คือตัวละครมีน้อยนะครับถ้าใครเพิ่งเริ่มเล่นใหม่ก็สามารถฟาร์มมาเอามาต่อเติมให้ทีมด้วยกันได้นั่นแหละก็สามารถนำเบต้าเนี่ยมาต่อเติมให้กับทีม Shadow Dragon Saga ได้นะตรงนี้นะครับซึ่งดูทรงแล้วเนี่ยผมว่าเบต้าตัวเนี้ยในอนาคตนะแบบสักกิจกรรมหนึ่งอ่ะ จะเป็นกิจกรรมในภาคของทีม GT อะไรเงี้ยผมว่าสักวันหนึ่งน่าจะได้ EZA เพราะว่าดูทรงนี่คือมันเป็นตัวละครแบบมาแนวทาง EZA มากเลย นะสังเกตดูนะว่าผู้นำมัน นำให้กับแคท Get A Power แบบ 50% ใช่ไหม แล้วพอ EZA ก็จะกลายเป็น 77% อะไรเงี้ยมันมีโอกาสเป็น EZA สูงมากแต่ว่า เป็นเรื่องของอนาคตตรงนี้นะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะได้ EZA ในอนาคตนะครับตรงนี้ก็รอชมกันได้ต่อไปนะ สักช่วงหนึ่งอ่ะช่วงของกิจกรรมภาค GT อะไรเงี้ยนะน่าจะมาอยู่นะครับนะ ซึ่งแม่ง <laughs> รู้สึกไม่ได้โชว์เท่าไหร่นะเดี๋ยวต้องไปจัด turn ใหม่ว่ะนะไม่ได้ให้มันเปิด turn มาคู่กับพวกโทระไงมันจะแบบว่า passive ทำงานไม่เต็มอ่ะตรงเนี้ยนะฮะมันจะตีได้แรงไม่สุดเท่าไหร่นะ ครับเดี๋ยวโชว์สักเกมแล้วกันตรงนี้นะครับค่อยว่ากันเรื่องของ rate ตัวละครนะฮะว่าจะให้คะแนนเท่าไหร่ดี โอเคครับแต่ก่อนอื่นคือเบต้าเรา กลายร่างเป็นลิงยักษ์แล้วเพราะว่าเลือดต่ำนะครับแล้วก็ผ่านไป4 turn ด้วยนี่ แล้วก็หนึ่งสิ่งที่แบบว่า เป็นตัวฟรีที่ดูเจ๋งมากๆคือภาพแอนิเมชันนะครับเนี่ยโคตรหรูเลยนะ หรูมากนะฮะ มันเหมือนตัวละครโดคังเฟสเลยอ่ะแบบแอนิเมชันขนาดเนี้ย <laughs> แต่เป็นตัวฟรีถือว่าเจ๋งมากเลย นะคือมีดีที่แอนิเมชันด้วยแล้วก็ ถามว่ากากไหมก็ไม่ถึงขั้นแบบกากมากนะมันก็พอผมว่ามันก็พอโอเคตรงเนี้ยมันก็ถือว่าเป็นตัวละครระดับแบบธรรมดาตัวฟรีธรรมดาที่แบบว่าสามารถได้ด่านเก็บเหรียญได้อะไรอย่างนี้นะก็ใช้ได้อยู่นะครับเดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันว่า passive ของร่างลิงยักษ์เนี่ย มันเป็น passive อะไรบ้างมีป่ะ passive ไม่มีนะโอเคเป็นแค่คีย์บวก1มาให้โอเคก็ถือว่าดีจะได้ไม่ตายง่ายขึ้นเป็นไง <laughs> ยังดีนะมันยังให้คีมาให้เนี่ยนะก็ว่าอยู่ทำไมมันได้คีแบบมันขึ้นมาคีต้องใช้ลูกแก้วแค่5ลูกถึงได้แม้ตายนะแม่งแบบบวกคีมาให้นี่เองโอเค นะครับก็ถือว่าดีเพราะว่า อย่างรู้กันว่าอุปสรรคของร่างลิงยักษ์นี่คือไม้ตายมันได้ยากนะฮะถือว่าเป็นข้อเสริมที่ดีนะฮะ นี่ครับไม้ตายของร่างลิงยักษ์เบต้า GT ฮะ ยิง เป็นก็อดซิลล่าเลยมึงยิงพลังไฟออกจากปากโอเคฮะตีเมื่อกี้ตี700,000นะตรงนี้ damage ไม่ได้แรงมากนะฮะ ด้วยความที่เป็นร่างลิงยักษ์เนาะ แต่ก็ ลิงยักษ์นี่คือมันดีนะมันดีสำหรับพวก SBR หรือว่า EZA เพราะว่า มันเป็นการอมตะชั่วคราวอ่ะแล้วคือตรงการเปลี่ยนร่างของไม่ใช่เปลี่ยนร่าง <laughs> ตรงการแปลงร่างของเบต้าเนี่ยมันแปลงร่างแบบว่าการันตีไงแต่ว่าต้องให้ตรงเงื่อนไขด้วยนะครับซึ่งมันสามารถเปลี่ยนร่างได้แค่1ครั้งแต่ว่า มันการันตีเปลี่ยนร่างนะครับถือว่าดีนะ มันสามารถนำมาเล่นใน SBR ได้ไงเผื่อใครแบบตัวละครไม่ครบจริงอ่ะอันเนี้ยช่วยได้ เพราะว่าใน SBR นี่คือต้องพึ่ง turn พึ่งอมตะของลิงยักษ์ได้เหมือนกันนะซึ่งตรงนี้จะมีประโยชน์มากๆนะครับของลิงยักษ์นะอมตะได้อะไรเงี้ยแล้วก็ตีฟรีๆอ่ะก็ถือว่าดีใช่ไหมดี นะตรงเนี้ยเพราะว่าขอแค่เลือดต่ำแล้วก็ผ่านไปแค่4 turn ก็พอแล้วแต่ว่าใน SBR 4 turn ก็ถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะปะ4 turn เนาะ อาจจะเหมาะพวกด่าน EZA มากกว่าหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ว่ะ แต่ก็4 turn ก็ถือว่ายังดีที่มันไม่ได้เกินกว่านั้นเนี่ย4 turn ก็ถือว่า มันก็โอเคนะ4 turn ก็ยังได้อยู่ มาครับรอบนี้คือลิงก์ทำงานอยู่โอ้ ถือว่าเยอะนะฮะแต่ว่าขาดลิงก์หลักคือลิงก์ของไซยาโรไปตรงนี้แล้วก็ลิงก์ของอะไรบ้าง ก็น่าจะหมดแล้วนะลิงก์หลักเป็นลิงก์ของเนี่ยลิงก์ของพลังลิงยักษ์แหละนะซึ่งทีนี้คือลิงก์กับ support ควบคู่เลยนะครับระหว่างบูล่ากับ ทาเลสนะฮะบรากับทาเลสนั่นเอง นะซึ่งก็มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงแต่เสียดายที่ว่า turn เนี่ย ไม่มีตัวละครประเภทขัดพลังลิงยักษ์ไง มันเลยไม่สามารถบิวให้เบต้ามันตีแรงได้มากอ่ะเพราะว่า passive มันจะไม่ทำงานเต็มที่นะฮะ เดี๋ยวขอเวลาไป test อีกรอบนึงแล้วกันนะแบบว่าเน้นแบบ full ตำแหน่งเลย full passive ด้วยว่ามันจะเป็นยังไง นะฮะแล้วนี่ครับ <laughs> บราสั่งเบต้าพ่อยิงดิพ่อพ่อยิงแล้วเนี่ย Final Flash เป็นสีเขียวด้วย <laughs> Final Charge Attack เท่มากนะ ผมว่าถ้าไม่ตายมันดูแบบ ถ้าไม่ตายของร่างธรรมดาของร่างเบต้าร่างเป็นคนเนี่ยนะร่างชาวไซย่าธรรมดาเนี่ยของตัวเนี่ย ถือว่าเจ๋งนะมันแบบมันดู clean ดีมันดูแบบว่า มันดู simple แต่ว่ามันดูเท่นะมันแบบ หาที่ไหนไม่ได้แล้วอ่ะ <laughs> ปล่อย Final Charge Attack แบบว่าไม่ใช่ร่างสี่อ่ะเป็นร่างธรรมดาอะไรเงี้ยแล้วก็ปล่อยแล้วก็ระเบิดมันไม่ได้ระเบิดนะมันแบบเป็นแนวเส้นตรงเหมือนของพวกพลังขึ้นเต่าอย่างเช่นแบบพวกของตัวฟรีจากภาคซูเปอร์อ่ะ อะไรเงี้ยนะ เป็นท่าที่ดูสวยดีผมว่าสวยดีสวยดีสวยดีนะเดี๋ยวผมขอเวลาตัดไปตอนช่วงแบบ full ตำแหน่งแล้วกันนะแบบตำแหน่งเต็มที่ระหว่าง support กับพวก passive อะไรเงี้ย มันจะเห็นภาพของเบจิต้าได้มากกว่ามันจะตีแรงได้แค่ไหนแล้วก็ defense จะหนาแค่ไหนอะไรอย่างงี้ นะครับงั้นก็ขอเวลาสักครู่นะตรงนี้นะฮะ ครับคราวนี้เนี่ยเราเปิด turn มาค่อนข้างจะดีนะฮะเปิด turn มามี support 2ตัวแล้วก็ลิงก์กับนี่ด้วยนี่มาและรอบนี้คือ ได้เวลา full passive สักทีนะเพราะว่าเกมที่แล้วนี่คือแม่งไม่เคยเต็ม passive สักที นะมารอบนี้นะฮะน่าจะเห็นผลอะไรสักอย่างนึงแหละตอนนี้คือลิงก์ทำงานอยู่3ลิงก์ลิงก์ จีที นะไซย่าวอริเออร์เลสกับไซย่าโรนะครับ defense เท่าไหร่ 79,000อ่ะฮะ ถือว่าอันนี้คือ support defense ไม่อยู่นะครับมีแค่ sup ATK นะฮะ ก็แสดงว่านี่คือเบต้าแบบ defense ของมันเนี่ยแบบว่า full passive นะไม่เน้น support ไม่ได้มี support ของเรื่อง defense เลยถือว่าโอเคไหมก็โอเค สำหรับตัวฟรีเป็นโอเคนะถ้ามี support defense ขึ้นมาก็น่าจะประมาณขึ้นหลักแสนได้ไหมผมว่าถึงหลักแสนได้นะตรงนี้นะครับมา ดวนว่ามันจะตีแรงแค่ไหนนะครับ ผมว่าขึ้นหลักล้านได้แหละนะประมาณ1.1 ล้าน 1.2 ล้านนะถึงนะ ผมว่า1.2 ล้านน่าจะถึง1.2 ล้านนะผมตีให้1.2 ล้านแล้วกัน ถ้าถึงก็เจ๋งอ่ะแต่มัน support 2ตัวเลยนะ1.4 ล้านว่ะโอเคแรงกว่าที่คิดนะฮะ ล้านเกือบ1.5 ล้านนะ ไม่เบิ้ลนะฮะ เนี่ย ผมชอบไปพึ่งการเบิ้ลเกินไปไงเพราะว่าเห็น passive มันต้องตีเบิ้ลถึงจะเก่งถึงจะตีแรงผมก็เลยอัพเบิ้ลนำแต่จริงๆคืออัพคีนำก็ไม่ผิดนะเพราะว่ามันจะได้ตีเข้าแรงๆไปเลยไงไม่ต้องมารอเบิ้ลแรงนั้นเพราะว่าเบิ้ลก็คือแบบ เจอตัวแพ้ทางก็ตีไม่เข้าดีอ่ะถึงจะเบิ้ลก็ตามนะ นั่นแหละผมเลยแนะนำอัพคีก็ได้ตรงนี้นะมันแล้วแต่คนน่ะตรงนี้นะครับลองคิดเอาเองแล้วกันนะลองคิดแต่ตองเอาเองว่าจะอัพเบิ้ลอัพคีดีนะเพราะว่าไม่ได้อัพไหนก็ไม่ได้ผิดทั้งคู่นะ แต่ว่า ถ้าจะผิดก็คือไปอัพหลบนำอ่ะอันนั้นน่ะผิด <laughs> นะอย่าไปอัพหลบนำเถอะผมเชื่อนะเพราะว่าหลบมีให้เจอตัวอยู่แล้วครับเวล5อย่าไปอัพหลบนำเลยนะฮะนั่นแหละก็ตามนั้นนะเดี๋ยว turn หน้ามาดูกันว่า มันจะ turn หน้ามี support หรอวะน่าจะมีเนาะหรือไม่มีไม่รู้เหมือนกันรอดู พอรู้สึกว่าโทระนี่แม่งจะเปลี่ยนร่างบ่อยไปแล้วมันเปลี่ยนร่างบ่อยมากเลยนะเนี่ย แม่งเอ้ย โอเคครับรอบนี้คือ support แค่1ตัวนะครับ support แค่ตัวเดียวนะแต่ว่าลิงก์ทำงาน ลิงก์ damage นี่คือมีเยอะเลยนะครับนะก็คือตัวนี้คือมี support แค่1ตัวนะครับแต่ว่ากลับกันนะครับลิงก์นี่คือลิงก์เนี่ยทำงานอยู่ค่อนข้างจะเยอะนะเพราะว่ามีลิงก์กับเบต้าเปลี่ยนร่างด้วยนะครับเป็นลิงก์ของ Royal Lineage กับ Prodigy นะแล้วก็ไซยาโรของโกคู3ตรงนี้คือเป็นลิงก์ Attack หมดเลยนะลิงก์ จีที ด้วยก็เป็นลิงก์ Attack เหมือนกัน นะเพราะว่าถ้าอัพลิงก์เวลมาเนี่ยของลิงก์ จีที จะเป็นลิงก์ Attack ด้วยตรงนี้นะครับ นะผมไม่ได้อัพลิงก์เวล10ไงก็ ถ้าอัพลิงก์เวล10นี่คือผมว่าขึ้นหลัก2ล้านได้ไหมถึงนะ ถ้าขึ้น2ล้านน่าจะถึงแล้วต้องพึ่ง support เยอะด้วยแหละตรงเนี้ย มาดูกันนะฮะว่า damage จะเท่าไหร่แบบว่า support แค่1ตัวแต่ว่ามีลิงก์ขึ้นมาระดับหนึ่งจาก turn ที่แล้วนะครับจาก turn ก่อนหน้านี้ มาครับเบจิต้าของเรานะฮะ damage ก็คือ 1.3 ล้าน นะครับแบบว่าเน้นลิงก์แล้วก็ support แค่1ตัวนะฮะ 1.3 ล้าน damage นะตีเสร็จก็ lower defense พร้อมกับ Raising ATK ของเราไปอีกนะฮะตรงนี้ก็ มันดีไหม <laughs> มันไม่ได้ดีถ้าตัวละครฟรีสมัยนี้เท่าไหร่เนี่ยมันก็ถือว่าระดับค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะฮะ คือสะสมได้อะเก็บฟรีได้ตรงเนี้ยไม่ได้มีอะไรที่แบบว่า หยีมากอะไม่ได้กากเกินไป นะ มันก็แบบผมว่าผมก็โอเคนะตัวละครอีกหนึ่งตัวที่มันน่าสะสมแหละนะฮะเป็นเบจิต้าร่างหลิงยักษ์ภาค GT นะเพราะว่าข้อดีมันก็คือการเปลี่ยนร่างร่างหลิงยักษ์กันแหละ นะครับอย่างที่บอกไปเผื่อใครแบบจัดทีมชาโดดราก้อนไม่ได้ตัวละครไม่พออย่างเงี้ยฟาร์มเพิ่มได้ นะครับแล้วก็เอาไปเล่นในพวก SBR ก็ได้นะครับยื้อถึง turn ที่4อะไรเงี้ยก็ไปยื้อให้มันเปลี่ยนร่างลิงยักษ์ก็ว่านไป นะอมตะชั่วคราวว่านไปอะไรเงี้ยตีฟรีๆอะไรก็ดีเหมือนกันนะเว้ยนะ แต่มันจะไม่ได้ดีในพวกโหมดของอะไรอย่างนี้เท่าไหร่เพราะว่าอย่างนี้มันจะเสียเวลาฟรีไง นะตรงนี้ แต่ก็เป็นตัวละครที่แบบว่า เหมาะกับคนเล่นฟรีนะฮะผู้เล่นเริ่มเล่นใหม่ก็สามารถฟาร์ม มาคอยช่วยในทีมเราได้นะฮะ นั่นแหละนี่คือ นั่นแหละแอนิเมชันมันสวยนะ <laughs> มันสวยแบบเหมือนตัวละครจริงๆอ่ะเหมือนตัวละครกาชาจริงๆนะไม่ได้อวยอะเนี่ย ภาพมันสวยมากเลยนะเนี่ย แต่แบบ เสียดายมันไม่ได้เก่งมากไงมันก็แบบ ภาพสวยอะแต่ก็ไม่ได้เก่งขั้นแบบแม่งโหดเกินไปอะไรเงี้ยนะอย่างเทียบตัวฟรีสมัยนี้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะสมัยนี้คือมันเก่งกว่านี้มันก็มีนะแต่ว่าก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะโอเคนะฮะไม่ได้กากกว่าสมัยเก่านะครับถือว่าเก่งขึ้นมาเลยแหละ นะตรงนี้ก็โอเคอยู่ นะครับ เนี่ยร่างนี้ยักษ์ก็ตีประมาณ 700,000 อะไรเงี้ย 700,000 800,000 นะครับ คือด้วยความที่ว่าทีมผมเนี่ยที่ผมเล่นในทีมเนี่ยมันเป็นทีมเพียวไซย่านะมัน buff แค่ 150% ATK Defense ไง ก็อาจจะแบบว่าไม่ได้เป็นการโชว์แบบสุดขีดมากเพราะว่าตัวละครในดีผมนี่คือผู้นำ cat อื่นๆนี่คือไม่มีแล้วนอกจาก cat นี้นะผู้นำ cat เต็มๆไม่ได้มีแล้วไงก็เลยต้องใช้ cat นี้ไปเล่นแทนแม่งโคตร sad เลยวะ นะหลักๆคืออย่างที่บอกหลายรอบนะครับอยู่ใน cat ของพวก Beta Family ก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็พวก Shadow Dragon ก็ได้นะครับแล้วก็หลักๆก็คือ cat ของ Get A Power ก็เล่นได้เหมือนกัน นะมาคอยแบบ ช่วยกันนะฮะช่วยกันให้กับทีมของเราแหละนะมารอบนี้สุดท้ายแล้ว support 2ตัว นะครับแล้วก็ลิงก์เนี่ย ลิงก์ทำงานอยู่เกือบเต็มนะ น่าจะมีเรื่องใช้ได้รอบนี้ defense เท่าไหร่ defense ก็คือ 82,000นะครับไม่ถึงแสนนะตรงนี้ ผมว่านะถ้าเปลี่ยนจากการเอฟเฟกต์ไม้ตายอ่ะจากการ Raising ATK เป็น Raising Defense อ่ะน่าจะดีกว่านี้เยอะเลยนะ มันจะได้ถือขึ้นไงเพราะว่า ATK ก็ไม่ได้แรงมากเนี่ยให้มันแบบเบาๆเลยก็ได้ตรงเนี้ยเน้นความถึกมากกว่าก็ดีผมว่ามันดีกว่านะเน้นความถึกมากกว่าอะไรเงี้ย มา สุดท้ายนะครับ 1,300,000 กับ 1,400,000นะฮะ ใส่เข้าไปเบิ้ลไหมเบิ้ลธรรมดานะฮะโอเค จะรู้เป็นคลิปกูไงเพราะว่าคลิปกูต้องเบิ้ลธรรมดาทุกครั้งอ่ะนะถ้าเบิ้ลไม่ตายนี่คือไม่ใช่คลิปกูแล้วต้องมีการเบิ้ลธรรมดาสักครั้งหนึ่งก่อนจากลาอะไรอย่างงี้นะฮะโอเคขอบคุณมากครับเบจิต้า <laughs> นะก็โอเคแล้วกันคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็จบลงประมาณนี้ นะถามว่าดีไหมตัวนี้ก็ ไม่ได้เก่งมากนะครับแต่ก็สามารถฟาร์มมาเป็นจิ๊กซอว์ในทีมเราได้นั่นเองนะครับฟาร์มเก็บไว้ก็ไม่เสียหายแหละตรงนี้นะถ้าใครผู้เล่นสายสะสมก็ฟาร์มมาก็ดีอยู่แล้วนะครับผู้เล่นใหม่ก็ ทำเก็บไว้ได้นะครับไม่เสียหายเลยนะครับอย่างน้อยคือมีตัวละครติดตัวก็ถือว่าดีไปแล้วตรงนี้น่าจะอะไรมากเลยครับเก็บมาก็ถือว่า สะสมการ์ดไว้สะสม figure อะไรเงี้ยก็เก็บไปนะครับเก็บได้ก็เก็บไป คะแนนเนี่ยให้สักประมาณ คะแนนเท่าไหร่เดี๋ยววะ 6.5 เต็ม 10 ได้ไหม <laughs> รู้สึกว่าเรื่องของเรื่องลิงก์นี่คือมันหาลิงก์กับดูโอด้วยกันแบบ ตัวละครลิงก์นี่คือมันหายากแล้วก็ตัวละครที่เป็นลิงก์เนี่ยมันไม่ได้เก่งมากเท่าไหร่นะเป็นแนว support ส่วนใหญ่เลยอะตัวละครลิงก์ของมันนะแล้วก็เรื่องของ damage ก็ไม่ได้สุดจ๋ามากแล้วก็ เรื่องของความถึกก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบถึกมากด้วยเหมือนกันตรงนี้นะมันไม่สุดสักทางสำหรับสายฟรีนะฮะ แต่ก็กลางๆโอเคอยู่นะครับไม่ได้ถึงขั้นแย่อย่างที่บอกไปหลายรอบนะครับก็ 6.5 เต็ม 10 ไม่ก็ 6 คะแนนนะประมาณ 6 ถึง 6.5 คะแนนตรงเนี้ยผมให้นะ นั่นแหละก็โอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าผมคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายครับ วู้